รวมไอเทมป้ายที่รถแท็กซี่ต้องมี Profitto รวมไว้ให้แล้ว เริ่มจากอย่างแรกนะครับผม ป้ายอัตราค่าโดยสารแบบ 40 บาท และแบบ 35 บาทนะครับผม พิเศษสุดนะครับผม แถมฟรีนะครับ หากคุณมาติดตั้งมิเตอร์แท็กซี่ Profitto นะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีของแถมอย่างอื่นด้วยนะครับ ซึ่ง ก็คือ ที่บังแดดนะครับ พิเศษนะครับจำนวนจำกัดในช่วงปีใหม่นี้นะครับผมรีบๆเลย ถัดไปนะครับก็คือป้ายงดรับจ้างนะครับสำหรับรถแท็กซี่ที่ไม่ประสงค์รับจ้างในช่วงเวลานั้นๆนะครับผมตัวป้ายเป็นอะคริลิกพื้นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวอักษรสีแดงเห็นชัดนะครับผมแม้ในตอนกลางคืนก็ตาม และไอเทมสุดท้ายนะครับผม ป้ายไฟว่างแท็กซี่สีแดงและสีเขียวนะครับผมรับรองว่าตอบโจทย์ทุกประเภทรถแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือไอเทมป้ายจากโพรฟิทโตนะครับที่เราได้รวบรวมไว้ให้นะครับผมและผมหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับแท็กซี่มือใหม่และแท็กซี่มือเก่าทุกคนนะครับผม และหากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์โพรฟิทโตด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ